สวัสดีครับ วันนี้พวกเราศูนย์ อี ซี ไอ จากโรงเรียนทับกิจพัฒนา ขอนำเสนอกิจกรรมตามโครงการพัฒนาศูนย์การเรียนรู้ ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ตาลโตนด ตามรอยศาสตร์พระราชามุ่งสู่การพัฒนาชุมชนอย่างยั่งยืนครับ
ซึ่งในอำเภอชุมแสงของเรานะคะ มีการปลูกต้นตาลมาจำนวนมาก เป็นเวลานานนับร้อยปีนะคะ พวกเราจึงมีแนวคิดที่จะเข้ามาศึกษาเรียนรู้แปรรูปผลิตภัณฑ์ต้นตาลโตนดค่ะ
ครับซึ่งในโอกาสนี้นะครับเราก็ได้นำตาลโตนดนะครับมาแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆนะครับ เช่นการทำขนมตาลนะครับ การทำน้ำตาลสดนะครับ แล้วก็รวมถึงการทำไอศกรีมอีกด้วยครับ ซึ่งนะครับเป็นการสร้างอาชีพให้กับชุมชนนะครับ มาอย่างยาวนานต่อเนื่องกันครับ
ศูนย์ อี ซี ไอ โรงเรียนทับกฤชพัฒนาได้ตระหนักเห็นถึงคุณค่าของภูมิปัญญา ตามวิถีชีวิตของชุมชนในอำเภอชุมแสงค่ะ
ครับซึ่งในโอกาสนี้นะครับเราก็เลยได้จัดเป็นฐานนะเพื่อการเรียนรู้นะครับ ที่โรงเรียนทับกิจพัฒนาขึ้นมาสามฐานนะครับ ได้แก่
ฐานการเรียนรู้ที่ หนึ่ง การทำไอศครีมจากตาลโตนด ไอศครีมรสชาติแปลกใหม่ที่รวมความหวานหอมของน้ำตาลโตนดเข้ากับความเย็นสดชื่น เนื้อเนียนละมุนลิ้น มีกลิ่นหอมอ่อนๆของน้ำตาลที่หอมหวาน และมีเอกลักษณ์ไม่เหมือนใคร ฐานการเรียนรู้ที่ สอง ขนมตาลหวานโบราณเนื้อฟูนุ่ม สีเหลืองนวลน่ารับประทาน ทำจากเนื้อลูกตาลผสมแป้งข้าวเจ้าคลุกเคล้าน้ำตาลโตนดแท้ เมื่อนึ่งจนสุกจะได้เนื้อขนมที่เบานุ่ม ละลายในปาก หอมหวานธรรมชาติ กินคู่กับมะพร้าวขูดโรยหน้า ยิ่งเพิ่มความกลมกล่อมแบบไทยๆ
ฐานการเรียนรู้ที่สาม การทำน้ำตาลสด กลิ่นหอมหวานเฉพาะของช่อดอกตาล ให้รสชาติหวานละมุน ไม่จัดจ้าน แต่สดชื่น ดื่มแล้วคลายร้อน แถมยังอุดมด้วยแร่ธาตุจากธรรมชาติดื่มง่าย แช่เย็นจัดแล้วยิ่งสดชื่น เหมาะสำหรับทุกวัย
จากผลการดำเนินงานส่งผลให้เรามีความรู้และเข้าใจ เกี่ยวกับหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ผ่านฐานการเรียนรู้ตาลโตนดที่สะท้อนให้ถึงชีวิตความเป็นอยู่ของชุมชนค่ะ
ครับซึ่งพวกเรานะครับได้รับการเรียนรู้นะครับการวิธีการแปรรูปผลิตภัณฑ์ตาลโตนดของเรานะครับ ที่เป็นการสร้างอาชีพให้กับชุมชนของพวกเรานะครับ รู้สึกมีความภาคภูมิใจกับภูมิปัญญาของท้องถิ่น และพวกเรานะครับจะร่วมกันอนุรักษ์รักษาภูมิปัญญาท้องถิ่นของพวกเราไว้สืบต่อไปครับ
นอกจากนี้นะคะยังเป็นการสร้างรายได้สร้างอาชีพให้กับชุมชน จากการแปรรูปผลิตภัณฑ์ตาลโตนดที่หลากหลาย และช่วยให้เรามีชีวิตอยู่ร่วมกับชุมชนอย่างมีความสุขค่ะ ขอบคุณค่ะ